จัดการน้ำที่มีประสิทธิภาพ เพื่อแก้ไขปัญหาให้กับประชาชนที่ได้รับผลกระทบอย่างยั่งยืนนะครับ ท่านร่มธรรม ขำนุรักษ์นะครับถามท่านนายกรัฐมนตรี นะครับเลื่อนมาจากวันพฤหัสบดีที่ 12 ตุลาคม 2566 นะครับ ด้วยสำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรีได้มีหนังสือแจ้งว่ากระทู้ถามเรื่องนี้นายกรัฐมนตรีได้มอบหมายให้ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับท่านร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าเป็นผู้ตอบกระทู้แทนนะครับแต่ในการนี้ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับได้มอบหมายให้รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ท่านไชยาพรหมมานะครับเป็นผู้ตอบกระทู้ถามแทนนะครับ ท่านรัฐมนตรีเชิญครับ ครับท่าน ร่มธรรมเชิญถามได้เลยครับ
ท่านประธานสภาที่เคารพ กับผมร่มธรรม ขำนุรักษ์ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดพัทลุงพรรคประชาธิปัตย์ ลำดับแรกครับผมขอขอบคุณท่านประธานครับที่ได้บรรจุกระทู้ของผม และขอขอบคุณท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ท่าน ไชยาพรหมมาที่ได้กรุณาให้เกียรติผมและสภามาตอบกระทู้ถามทั่วไปเรื่อง ปัญหาการบริหารจัดการน้ำที่มีประสิทธิภาพเพื่อแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบ อย่างยั่งยืนในวันนี้ครับ ท่านประธานครับอันที่จริงแล้วผมมีข้อคำถามและข้อร้องเรียนถึงท่านนายกรัฐมนตรีและท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ที่เป็นความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนอยู่ในหลายประเด็นด้วยกันครับ เฉพาะในด้านเกษตรก็มีอยู่หลายปัญหาครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องปัญหาราคาผลผลิตทางการเกษตรตกต่ำปัญหาต้นทุนการผลิตที่สูงขึ้นปัญหาผลผลิตล้นตลาดไปจนถึงปัญหาที่ดินทำกินที่ส่งผลกระทบต่อพี่น้องชาวเกษตรกรซึ่งเป็นอาชีพหลักของคนไทยและอยากฝากรัฐบาลให้ช่วยแก้ไข อย่างไรก็ตามครับท่านประธานครับวันนี้ผมได้ตั้งกระทู้ถามเรื่องปัญหาการบริหารจัดการน้ำเพราะน้ำคือชีวิตครับคือปัจจัยที่สำคัญที่สุดทั้งในการดำรงชีวิตการผลิตและการเกษตร โดยปัจจุบันครับพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศต้องประสบปัญหาเกี่ยวกับน้ำทั้งในเรื่องของภัยแล้ง น้ำท่วมและการขาดแคลนน้ำซึ่งเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นสลับกันเป็นประจำมาอย่างยาวนานและยังขาดการบริหารจัดการที่มีประสิทธิภาพ สำหรับด้านภัยแล้งครับเป็นปัญหาที่ประชาชนต้องเผชิญมาอย่างหนักหน่วงและรุนแรงในหลายพื้นที่ทั่วประเทศ แต่เป็นภัยที่แปลกครับท่านประธานครับก็เพราะตรงที่เรามีน้ำมากมายทั้งในห้วยหนองคลองบึงแม่น้ำและแก้มลิงที่ธรรมชาติสร้างขึ้นมาและเรามีอ่างเก็บน้ำมีระบบชลประทานฝายกั้นน้ำมีคลองส่งน้ำที่ใช้กักเก็บน้ำมากมายที่หน่วยงานราชการและ รัฐบาลนะครับได้สร้างขึ้นมาด้วยงบประมาณ เรามีหน่วยงานภาครัฐมากมายครับที่จัดตั้งขึ้นมาเพื่อแก้ไขปัญหาด้านน้ำไม่ว่าจะเป็นคณะกรรมการนโยบายน้ำแห่งชาติกรมชลประทานกรมทรัพยากรน้ำกรมทรัพยากรน้ำบาดาลและอีกหลายหน่วยงานครับแต่พี่น้องประชาชนก็ยังเผชิญปัญหาการขาดแคลนน้ำทั้งน้ำกินน้ำใช้และน้ำเพื่อการเกษตร อีกด้านหนึ่งครับท่านประธานครับสำหรับด้านน้ำท่วมหรืออุทกภัยเมื่อถึงช่วงฤดูฝนหรือฤดูมรสุมหลายพื้นที่ก็เผชิญปัญหาน้ำท่วมเฉียบพลันน้ำป่าไหลหลากและการระบายน้ำที่ไม่มีประสิทธิภาพ ซึ่งทั้งหมดนี้ครับล้วนส่งผลกระทบต่อทั้งพื้นที่ทางการเกษตรพื้นที่อยู่อาศัยและส่งผลกระทบต่อความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชน ยิ่งไปกว่านั้นครับท่านประธานครับสถานการณ์เอลนิโยลานินญาภาวะโลกร้อนและสภาพภูมิอากาศเปลี่ยนแปลงก็บ่งชี้ชัดเจนครับว่าเราจะได้รับผลกระทบเรื่องน้ำมากยิ่งขึ้น ทั้งภัยแล้งที่ยาวนานน้ำท่วมที่รุนแรงมากยิ่งขึ้นไปจนถึงการขาดแคลนน้ำ ที่อาจจะส่งผลกระทบรุนแรงมากยิ่งขึ้น จึงจำเป็นอย่างยิ่งครับท่านประธานครับที่จะมีการบริหารจัดการน้ำและรับมือปัญหาสภาพภูมิอากาศอย่างเร่งด่วน จึงขอสอบถามผ่านท่านประธานไปยังท่านรัฐมนตรีเป็นคำถามแรกครับว่ารัฐบาลมีนโยบายในการแก้ไขปัญหาและมีการบริหารจัดการน้ำอย่างเป็นรูปธรรมและมีประสิทธิภาพเพื่อช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบอย่างยั่งยืนอย่างไรทั้งในเรื่องปัญหาน้ำท่วมการขาดแคลนน้ำและภัยแล้งโดยขอทราบรายละเอียดด้วยครับขอบคุณครับท่านประธานครับ
ครับขอบคุณครับเชิญท่านรัฐมนตรีครับตอบคำถามแรกครับ
ท่านประธานที่เคารพ กับผมไชยาพรหมมา ในฐานะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ขอบคุณสำหรับ คำถามในกระทู้ของท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติ ท่านร่มธรรมขำนุรักษ์ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดพัทลุง ต้องขอชื่นชมนะครับที่ท่านได้ให้ความสนใจแล้วก็ได้ติดตามปัญหา ความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะพี่น้องเกษตรกร และโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ประเด็นคำถามที่ท่านพูดถึงเรื่องการแก้ไขปัญหา การบริหารจัดการน้ำซึ่งเป็นปัญหาใหญ่ของประเทศ จากที่ท่านได้นำเรียนต่อที่ประชุมแล้วนะครับว่าปัญหา ที่เกิดขึ้นนั้นเนี่ยนะครับเนื่องจากว่าเราขาดการบริหารจัดการ ในเชิงระบบ อย่างเป็นรูปธรรมที่ทำให้เกิดผลกระทบไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ น้ำก็มีมากเกินไปและน้ำบางที่ก็มีการท่วม เพราะฉะนั้นเนี่ยการบริหารจัดการนั้นจึงมีความจำเป็นในการที่จะต้องแก้ไขปัญหาแบบยั่งยืนอย่างที่ท่านได้ตั้งกระทู้ถามในครั้งนี้ ผมขออนุญาตที่จะตอบคำถามของท่านว่ารัฐบาลนั้นมีนโยบายในการแก้ไขปัญหา ในการบริหารจัดการน้ำอย่าง มีประสิทธิภาพและเป็นรูปธรรม ได้อย่างไรบ้างเพื่อเป็นการช่วยเหลือพี่น้องประชาชน ขอเรียนกับท่านสมาชิกอย่างนี้นะครับว่า เนื่องจากว่า เรามีแผนในการดำเนินงาน ซึ่งเป็นไปตามแผนแม่บทในการบริหารจัดการน้ำ ตามยุทธศาสตร์ชาติ ที่ได้กำหนดไว้นั่นก็คือแผนการบริหารจัดการน้ำภายใต้แผนแม่บทนะครับ ใน 20 ปีก็คือ ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2561 ถึงปีพุทธศักราช 2580 ซึ่งได้บริหารจัดการวางระบบไว้ทั้งหมด 6 ด้านด้วยกันนะครับ ก็ได้แก่การบริหารจัดการน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภค เพื่อสร้างความมั่นคง ทางน้ำในการผลิต การจัดการน้ำท่วมน้ำอุทกภัยนะครับ การจัดการควบคุมคุณภาพน้ำและอนุรักษ์ ทรัพยากรธรรมชาติทางน้ำและก็การอนุรักษ์ฟื้นฟูสภาพป่าต้นน้ำที่เสื่อมโทรมเพื่อป้องกัน ในการพังทลายของดิน และการบริหารจัดการซึ่งต่อมานั้นได้มีการปรับปรุงแผนแม่บทดังกล่าวนั้นนะครับอีกครั้งหนึ่ง เป็นการปรับปรุงครั้งที่หนึ่ง ซึ่งมีผล ในช่วงปีพ.ศ. 2566 คือปีนี้นะครับถึงปี 2580 เพื่อให้สอดคล้องกับบริบท และก็สภาพของความเปลี่ยนแปลงในบริบทของสังคมในปัจจุบันนี้ ซึ่งคณะกรรมการทรัพยากรน้ำแห่งชาตินั้นเนี่ยครับซึ่งถือว่าเป็นคณะกรรมการที่ เป็นผู้ที่วางแผนแม่บทหรือ Master Plan ในระดับประเทศนั้นเนี่ยได้กำหนดและได้มีความเห็นชอบในการปรับปรุงแผนดังกล่าวนี้เมื่อวันที่ 18 ตุลาคม 2565 เพื่อเป็นกรอบแนวทางในการแก้ไขปัญหาบริหารจัดการน้ำของประเทศนะครับซึ่งโดยมีแนวทางและก็มีเป้าหมายในการดำเนินงานอยู่ 5 ด้านด้วยกันดังนี้นะครับ ในด้านที่1นั้นก็คือเรื่องของการจัดการเรื่องน้ำอุปโภคบริโภค ได้แก่การพัฒนาขยายเขตระบบประปาและก็เพิ่มประสิทธิภาพประปาหมู่บ้าน ทั้งประปาผิวดินและก็ ระบบน้ำบาดาล การพัฒนาขยายเขตประปาเมืองรวมทั้งมีการจัดหาแหล่งน้ำที่เป็นน้ำต้นทุน แหล่งน้ำสำรองเพื่อรองรับ ในการผลิตประปาทั้ง ในภาวะของการขาดแคลน น้ำช่วงที่ เป็นช่วงฤดูแล้งหรือช่วงที่ฝนทิ้งช่วงนะครับ โดยในระยะแผน 5 ปีแรกเนี่ยจะดำเนินการในการก่อสร้าง ระบบประปาหมู่บ้านทั้งหมดนั้นเนี่ย 16,672 แห่งนะครับ สามารถให้บริการได้ 3.9 ล้านครอบครัวนะครับเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพกำลังการผลิตของประปา 1.3 ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวัน จัดหาแหล่งน้ำสำรอง 5 ล้านลูกบาศก์เมตรอันนี้ก็คือแผนในการบริหารจัดการน้ำในเรื่องของการขาดแคลนในเรื่องของน้ำอุปโภคบริโภค ในด้านที่2ครับก็คือการสร้างความมั่นคงของน้ำภาคการผลิต แผนนี้ก็คือการปรับปรุงโครงการ ซึ่งการพัฒนาแหล่งน้ำเดิมในการกักเก็บน้ำและระบบการส่งน้ำให้มีประสิทธิภาพและเต็มศักยภาพในการกักเก็บน้ำมากขึ้นนะครับในช่วงฤดูฝน และนำมาใช้ในฤดูแล้งนะครับ การจัดหาแหล่งน้ำขนาดเล็กแหล่งน้ำในไร่นา ขุดเจาะบ่อบาดาลเพื่อสำรองน้ำในกรณีที่เกิดน้ำแล้ง แล้วแหล่งน้ำ ตลอดจนแหล่งน้ำ ในอ่างเก็บน้ำขนาดกลางขนาดใหญ่ มีให้เพียงพอต่อความต้องการ ตลอดจนการทำฝนหลวงเพื่อเพิ่มปริมาณน้ำในเขื่อน รวมทั้งการบริหารจัดการน้ำในเขื่อนให้มีประสิทธิภาพและรองรับในการขยายเขตพื้นที่ชลประทานมากขึ้น ดังนั้นในแผน 5 ปีแรกนั้นจะดำเนินการพัฒนาแหล่งน้ำและระบบชลประทาน 809 ล้านลูกบาศก์เมตรเพิ่มพื้นที่ชลประทานประมาณ 9 แสน ล้านไร่นะครับ พัฒนาแหล่งน้ำในพื้นที่เกษตรน้ำฝน จำนวน 988 ล้านลูกบาศก์เมตรรองรับพื้นที่ ที่ทำประโยชน์นั้น 1.6 ล้านไร่นะครับ ในด้านต่อมาก็คือในด้านที่3นะครับแผนบริหารจัดการดังกล่าวนี้แผนนี้คือแผนที่อยู่ภายใต้การบริหารจัดการนั้นของ คณะกรรมการทรัพยากรน้ำแห่งชาตินะครับ ด้านที่3นั่นก็คือการจัดการเรื่องน้ำท่วมและปัญหาอุทกภัย ได้แก่การเพิ่มประสิทธิภาพการระบายน้ำกำจัดสิ่งกีดขวางน้ำ การเร่งรัดการจัดระบบการป้องกันน้ำท่วมในชุมชนเมือง การจัดการพื้นที่น้ำท่วมและพื้นที่ชะลอน้ำเป็นต้นนะครับตลอดจนการแจ้งภัยการหนีภัยการปรับปรุงโครงสร้างที่อยู่อาศัย ในพื้นที่ที่มีสภาพภาวะน้ำท่วม โดยระยะ 5 ปีแรกนั้นจะดำเนินการในการปรับปรุงลำน้ำธรรมชาติ ในด้านที่4นะครับก็คือการอนุรักษ์และฟื้นฟูระบบนิเวศ ทรัพยากรน้ำ ได้แก่การอนุรักษ์ฟื้นฟูพื้นที่ป่าต้นน้ำที่เป็นต้นน้ำที่เสื่อมโทรม การป้องกันการลดภาวะ การลดการชะล้างนะครับพังทลายของดินในพื้นที่ต้นน้ำ พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพในการบริหารจัดการน้ำแบบครบวงจรตลอดจนการ รักษาแล้วก็เพิ่มระบบบำบัดน้ำเสียของชุมชนโดยเฉพาะชุมชนเมือง การนำเอาน้ำเสียกลับมาใช้ใหม่ ลดการสูญเสียน้ำต้นทุนนะครับฟื้นฟูแหล่งแม่น้ำลำคลองพื้นที่ชุ่มน้ำและแหล่งน้ำธรรมชาติเป็นต้น เพื่อเป็นการอนุรักษ์ทรัพยากรน้ำ เพื่อให้เกิดประโยชน์และให้เกิดความสมดุล ลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมโดยในระยะ 5 ปีแรกนั้นจะดำเนินการฟื้นฟูป่าต้นน้ำจำนวน 425,000 ไร่ ลด การชะล้างการทลายของดินอยู่ 651,500 ไร่ ปรับปรุงและก่อสร้างระบบบำบัดน้ำ38 แห่งนะครับ ส่วนทางด้านที่ 5 นั้นนะครับก็คือการบริหารจัดการ ได้แก่การขับเคลื่อน องค์กรด้านการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำนะครับ ในระดับนโยบายและในระดับพื้นที่การปรับปรุงกฎหมายการจัดทำระบบฐานข้อมูลทางด้านเทคโนโลยีส่งเสริมและตลอดจนการประชาสัมพันธ์การมีส่วนร่วมของภาคประชาชน รูปแบบ มีการกำหนดรูปแบบเพื่อยกระดับการบริหารจัดการน้ำเพื่อพัฒนาลุ่มน้ำ การบริหารแบบบูรณาการในองค์ความรู้ทางด้านการบริหารจัดการน้ำ เพื่อเป็นกลไกในการสนับสนุนในการพัฒนา ทั้ง4มิติดังกล่าวนะครับ4มิติแรกดังกล่าวนั้นเพื่อให้เกิดความเป็นธรรมและก็เพื่อให้เกิดประสิทธิภาพในการบริหารจัดการน้ำ ดังกล่าวนี้นะครับ สำหรับการดำเนินการในการขับเคลื่อนโครงการสำคัญ โดยเฉพาะโครงการขนาดใหญ่ ที่แก้ไขปัญหาทางด้านทรัพยากรน้ำนั้นเนี่ย มีโครงการที่สำคัญได้รับการขับเคลื่อนแล้วนะครับในช่วงปี 2559 ถึงปี 2566 จำนวน 295 โครงการนะครับ เมื่อโครงการเสร็จแล้วเนี่ยก็สามารถที่จะเพิ่มน้ำต้นทุนได้ถึง 1,366 ล้านลูกบาศก์เมตร พื้นที่ได้รับผลประโยชน์เนี่ยประมาณ 1.1 ล้านไร่ เป็นพื้นที่ที่ป้องกันน้ำท่วม 1.6 ล้านไร่ นะครับ แล้วก็สามารถให้บริการ ประชาชนในครัวเรือนที่ได้รับประโยชน์นั้นประมาณ 553,000 กว่าครัวเรือนเป็นต้นนะครับ โดยแผนการดำเนินการโครงการสำคัญและโครงการขนาดใหญ่นั้นนะครับที่มีมูลค่าเกิน 1,000 ล้านนั้นเนี่ย ที่คณะกรรมการทรัพยากรน้ำแห่งชาติได้ให้ความเห็นชอบ มีทั้งหมดแล้ว 47 โครงการนะครับ 47 โครงการ เช่น ประตูระบายน้ำสีสองลักจังหวัดเลย อ่างเก็บน้ำ ลำสะพุงนะครับที่จังหวัดชัยภูมิเป็นต้นนะครับ สำหรับโครงการ สำหรับแผนงานการขับเคลื่อนที่สำคัญในปี 2567 คือปีที่จะถึงนี้นะครับ หน่วยงานนั้นได้เสนอขอรับการสนับสนุนงบประมาณในระบบไทย Water Plan จำนวน 165 โครงการ คาดว่าสามารถที่จะเพิ่มปริมาณน้ำเพื่อใช้ประโยชน์ ได้ถึง 2,600 ล้านลูกบาศก์เมตร พื้นที่รับผลประโยชน์นั้น 2.7 ล้านไร่เป็นต้น นะครับเพื่อเป็นการป้องกันน้ำท่วม ในปริมาณ 2.1 ล้านไร่นะครับและ พื้นที่รับประโยชน์นั้น 959,000 ครัวเรือน ยกตัวอย่างเช่นโครงการปรับปรุงระบบชลประทาน เจ้าพระยาฝั่งตะวันออกตอนล่าง โครงการปรับปรุงระบบชลประทานเจ้าพระยาฝั่งตะวันตกเป็นต้นนะครับซึ่งโครงการดังกล่าวนี้ก็ดำเนินการอยู่ในแผนของ สำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติ แต่สำหรับในส่วนของกรมชลประทานครับ ในส่วนของกรมชลประทานนั้นคือส่วนของงานของฝ่ายปฏิบัติในการที่ได้รับงบประมาณจากสภาผู้แทนราษฎรในการจัดสรรและก็การแก้ไขปัญหา กรมชลประทานนั้นนะครับได้ดำเนินการตามแผนแม่บทในการบริหารจัดการน้ำ การบริหารจัดการทรัพยากรน้ำ20 ปีนะครับก็คือปี 2561 ถึงปี 2580 ซึ่ง ได้ดำเนินการมาอย่างต่อเนื่องนะครับ ยกตัวอย่างเช่นว่าตั้งแต่ต้นปี จนถึงสิ้นปีงบประมาณ 2565 นั้นเนี่ย กรมชลประทานได้มีการพัฒนาแหล่งน้ำชลประทานไปแล้ว 21,622 แห่ง นะครับ ความจุ ในขณะนี้นะครับก็คือประมาณ 83,000 ล้านลูกบาศก์เมตร มีพื้นที่ชลประทานครอบคลุมไปถึง 35 ล้านไร่นะครับ ในปีงบประมาณ 2565 นะครับ 2515 ที่ผ่านมานั้นเนี่ยกรมชลประทานได้มีการพัฒนาแหล่งน้ำชลประทาน 461 แห่งนะครับความจุประมาณ 157,000 ล้านลูกบาศก์เมตรครอบคลุมพื้นที่ชลประทาน ประมาณ 180,000 ไร่เป็นต้น ดังกล่าวนี้ก็คือแผนบริหารจัดการน้ำที่ทางกรมชลประทานได้รับการจัดสรรงบประมาณและก็ดำเนินการในการแก้ไขปัญหาเพื่อเป็นไปตามเจตนารมณ์ ในการบริหารจัดการน้ำที่ให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นและผมคิดว่า สิ่งที่ผมได้ตอบคำถามท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติจากจังหวัดพัทลุงนั้นก็คงจะ ได้ชี้แจงข้อมูลเพื่อให้ท่านได้ทราบถึงว่าแนวทางที่ทางกรมชลประทานในฐานะที่ได้กำกับดูแลและก็ได้เป็นฝ่ายปฏิบัตินั้นได้ดำเนินการในการบริหารจัดการน้ำอย่างเป็นระบบอย่างไรบ้างครับขออนุญาตที่ตอบคำถามแรกเท่านี้ก่อนครับ
ครับคำถามที่สองครับเชิญท่านร่มธรรมครับ
ท่านประธานที่เคารพครับกับผมขอขอบคุณสำหรับคำตอบกระทู้ถามจาก ท่านรัฐมนตรีครับซึ่ง จากคำตอบก็คงจะทำให้พี่น้องประชาชนรับทราบ ว่ารัฐบาลได้เข้าใจถึงปัญหามีแผนการจัดการและไม่ได้นิ่งนอนใจครับ ในเรื่องความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนในเรื่องน้ำอย่างไรก็ตามครับท่านประธานครับผมขออนุญาตเรียนว่าพี่น้องประชาชนฝากความหวัง ว่ารัฐบาลและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง จะแก้ไขปัญหานี้อย่างเร่งด่วน โดยผมขออนุญาตใช้ช่วงต่อไปนี้นะครับยกตัวอย่างในจังหวัดพัทลุงพื้นที่ของผมครับ จากที่ได้รับฟังปัญหามาก็พบว่ามีความเดือดร้อนในเรื่องน้ำอยู่หลายประเด็น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องปัญหาการขาดแคลนน้ำทั้งน้ำกินน้ำใช้และน้ำเพื่อการเกษตรไปจนถึงปัญหาน้ำท่วมและปัญหาการระบายน้ำ โดยพี่น้อง ประชาชนในพื้นที่ครับมีความต้องการทั้งด้านแหล่งน้ำน้ำประปาน้ำชลประทานน้ำบาดาลและระบบการระบายน้ำที่มีประสิทธิภาพ ซึ่งผมทราบดีครับว่าพี่น้องประชาชนทั่วประเทศก็มีปัญหาและมีความต้องการคล้ายๆกัน เพราะ ในสภาแห่งนี้ก็มีเพื่อนสมาชิกหลายท่านเอาปัญหาเรื่องน้ำเข้ามาอยู่สู่สภาอยู่เสมอครับ สำหรับประเด็นปัญหาเรื่องน้ำในพัทลุงที่อยู่ในความรับผิดชอบของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์คือกรมชลประทานนะครับที่ผมขออนุญาตนำเรียนก็คือเรามีอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่ในจังหวัดถึง3อ่างเก็บน้ำครับ คืออ่างเก็บน้ำ ป่าบอนอ่างเก็บน้ำเขาวัวช้างและอ่างเก็บน้ำ ป่าพยอมที่มีปริมาณน้ำที่เพียงพอมีคลองส่งน้ำขนาดเล็กเพื่อระบายน้ำและมีคลองธรรมชาติไหลผ่านทุกตำบล โดยคลองเหล่านี้ครับสามารถแก้ไขปัญหาทั้งน้ำท่วมและน้ำแล้งได้ แต่ปัจจุบันครับ ก็ยังขาดการดูแลขาดการปรับปรุงและซ่อมแซมอยู่หลายแห่งและในขณะเดียวกันครับหลายหมู่บ้าน และพื้นที่ทำการเกษตรหลายพื้นที่ก็ยังขาดแคลนน้ำที่เป็นปัจจัยสำคัญในการดำรงชีวิตและประกอบอาชีพทางการเกษตร ท่านประธานที่เคารพครับเมื่อผมดูในสาเหตุที่สำคัญที่สุดของปัญหาเรื่องน้ำทั้งหมดครับก็พบว่าเกิดจากการบริหารจัดการน้ำที่ยังไม่มีประสิทธิภาพของหน่วยงานภาครัฐ ทั้งปล่อยปละละเลยการบริหารที่ผิดพลาดขาดการติดตามดูแลขาดการมีส่วนร่วมและรับฟังปัญหาเรื่องร้องเรียนของพี่น้องประชาชนอีกทั้งยังขาดการจัดสรรงบประมาณและการสนับสนุนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในแต่ละพื้นที่ในการจัดการและยังขาดการทำงานร่วมกันระหว่างหน่วยงานด้านการบริหารจัดการน้ำที่เกี่ยวข้องอย่างบูรณาการและเป็นระบบ ทั้งนี้ครับท่านประธานครับผมก็ขอขอบคุณความพยายามแก้ไขปัญหาของท่านรัฐมนตรีนะครับทางรัฐบาลและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องตลอดที่ผ่านมา แต่ขอเรียนตามตรงครับว่าขณะนี้ยังไม่สามารถตอบสนองความต้องการและความเดือดร้อนได้อย่างเพียงพอและทันท่วงทีและมักเกิดความเสียหายอย่างมากครับต่อพี่น้องประชาชนเมื่อเกิดภัยแล้งและน้ำท่วมและเมื่อได้รับผลกระทบครับ ก็ยังไม่มีมาตรการดูแลและเยียวยาที่เหมาะสม ก็ผมจึงขออนุญาตฝากปัญหาของคนพัทลุงและคนไทยทั่วประเทศครับผ่านท่านประธานไปยังท่านรัฐมนตรีเป็นคำถามสุดท้ายครับ ว่าทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จะดำเนินการแก้ไขปัญหาที่ผมกล่าวมาอย่างไรและรัฐบาลชุดนี้จะสร้างความมั่นใจให้กับพี่น้องประชาชนได้อย่างไรว่าในช่วง4ปีข้างหน้าปัญหาเรื่องน้ำเหล่านี้จะได้รับการแก้ไข ท่านประธานครับผมขออนุญาตใช้โอกาสในช่วงสุดท้ายนี้นะครับขอบคุณท่านประธานและท่านรัฐมนตรีอีกครั้งครับสำหรับกระทู้ถามในวันนี้เพราะเรื่องน้ำคือความเดือดร้อนที่เร่งด่วนและขอฝากความหวังกับท่านรัฐมนตรีและรัฐบาลชุดนี้ครับในการบริหารจัดการน้ำที่มีประสิทธิภาพและช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบอย่างยั่งยืนต่อไปครับขอบคุณครับท่านประธานครับ
ครับขอบคุณครับเชิญท่านรัฐมนตรีตอบคำถามที่สองครับเชิญครับ
ท่านประธานที่เคารพผมไชยาพรหมมาในฐานะรัฐมนตรีช่วย ว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ขอบคุณท่านสมาชิกนะครับที่ได้ให้ความสนใจและก็สอบถาม โดยเฉพาะการแก้ไขปัญหาเรื่องน้ำในจังหวัดพัทลุงนะครับ ต้องขอชื่นชมท่านร่มธรรม ขำนุรักษ์นะครับท่านเป็นนักการเมืองรุ่นใหม่ มีอนาคตนะครับแล้วก็เป็นคนที่มีความรอบรู้ ผมติดตามการอภิปรายของท่านในสภา ทุกครั้งนะครับแล้วก็ถือว่าท่านได้ให้ความสนใจและทำหน้าที่ ของการเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่เป็นคนรุ่นใหม่อย่างสมความภาคภูมิของคนจังหวัดพัทลุงนะครับ พื้นที่ของจังหวัดพัทลุงที่ทางกรมชลประทานได้ มีข้อมูลในขณะนี้ที่ได้รับผิดชอบในการที่จะ จัดสรรงบประมาณและก็การแก้ไขปัญหานั้นเราทราบถึงว่าความต้องการของพี่น้องนั้นเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็น ที่จังหวัดพัทลุงหรือว่าพื้นที่ของทั่วประเทศนั้นเนี่ย ภารกิจของกรมชลประทานนั้นก็คือการแก้ไขปัญหาในเรื่องของ น้ำเพื่อความอุปโภคบริโภคในเรื่องของ น้ำท่วมน้ำแล้งตลอดจนการบริหารจัดการน้ำให้เป็นระบบนั้นเนี่ยเป็นสิ่งที่มีความจำเป็น และต้องยอมรับครับว่าปัญหาดังกล่าวนี้เป็นปัญหาที่มีความยืดเยื้อมาเป็นเวลานาน โดยเฉพาะการบริหารจัดการน้ำเชิงระบบซึ่งรัฐบาลเองก็ได้ให้ความสนใจและก็ได้วางแผนในการที่จะ บริหารจัดการให้มันเป็น เครือข่ายที่สามารถที่จะเชื่อมโยงในการแก้ไขปัญหาให้ทันท่วงทีได้อย่างที่ท่านสมาชิกได้นำกราบเรียนต่อที่ประชุมนี้แล้ว ในพื้นที่จังหวัดพัทลุงนั้นนะครับมีพื้นที่ที่เป็น พื้นที่ลุ่มน้ำของอยู่ภายใต้ของพื้นที่ทะเลสาบสงขลา โดยที่มีการแยกลำดับลุ่มน้ำที่มีความสำคัญดังกล่าวนี้นะครับก็คือเช่นหนึ่งก็คือคลองป่าพยอม มีต้นน้ำต้นกำเนิดของเทือกเขาบรรทัด ผ่านอำเภอป่าพยอม อำเภอป่าพยอมอำเภอควนขนุน ไปลงทะเลสาบสงขลาที่ พุควนเข่งนะครับมีความยาว33 กิโลเมตรเป็นต้นแล้วก็อีกคลองหนึ่งที่ท่านได้ยกขึ้นมานะครับก็คือคลองป่าบอนนั้นเนี่ยมีต้นกำเนิดจากเทือกเขาบรรทัดไหลผ่านอำเภอป่าบอนอำเภอปากพยูนไปลงที่ทะเลสาบสงขลาที่บ้านพระเกิดมีความยาวประมาณ40 กิโลเมตรเป็นต้นแล้วก็มี คลองต่างๆที่เป็นคลองธรรมชาติที่มีต้นกำเนิดจากเทือกเขาบรรทัดอีกหลายแห่งในจังหวัดพัทลุงนั้นเนี่ยนะครับซึ่งในขณะนี้แผนงานแผนโครงการของกรมชลประทานในการบริหารจัดการและการแก้ไขปัญหาตามที่ท่านสมาชิกได้สอบถามถึงความเดือดร้อนของประชาชนและก็การพัฒนาในเรื่องของแหล่งน้ำที่เป็นการขาดแคลนเรื่องน้ำอุปโภคบริโภคตลอดจนน้ำเพื่อการเกษตรนั้นเนี่ยทางกรมชลประทานมีแผนในการพัฒนาระบบชลประทานนะครับซึ่งในขณะนี้เนี่ยเฉพาะที่จังหวัดพัทลุงนั้นเนี่ยนะครับมีจำนวนทั้งสิ้น 45 โครงการนะครับสามารถที่จะเพิ่มความจุได้ 16 ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับครอบคลุมพื้นที่ชลประทานเพิ่มขึ้นถึง 100,560 ไร่นะครับซึ่งถือว่าอันนี้อยู่ในแผนงบประมาณที่ทางกรมชลประทานได้การจัดสรรตาม เขาเรียกว่าตามพื้นที่ของจังหวัดพัทลุงของแผนของกรมชลประทานจึงขอกราบเรียนท่านสมาชิกได้รับทราบตามข้อมูลที่ได้แจ้งไว้ตามนี้ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณท่านรัฐมนตรีนะครับ ต่อไปนะครับ